สวัสดีค่ะ พบกับสาระน่ารู้จาก Klang Songkhla ชวนรู้ นำเสนอเรื่องแนวทางการประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างตามกฎกระทรวงกำหนด กรณีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง กรมบัญชีกลาง โดยคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้มีหนังสือด่วนที่สุด ที่กค กวจ 0405.2/ว 19 ลงวันที่ 13 มกราคม 2569 เพื่อกำหนดแนวทางการประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี ในกรณีที่มีการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง หลายหน่วยงานอาจเคยมีคำถามว่า ถ้าจำเป็นต้องจัดซื้อจัดจ้างแบบเร่งด่วน โดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจง แต่ยังไม่ได้ประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี จะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ วันนี้ขอสรุปแนวทางเพื่อให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในแนวทางเดียวกัน ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 กำหนดให้หน่วยงานของรัฐ ต้องจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี และประกาศเผยแพร่ผ่านระบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด หลักการสำคัญคือหากหน่วยงานของรัฐไม่ประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี จะไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการนั้นได้ อย่างไรก็ตามกฎหมายและระเบียบก็เล็งเห็นว่าบางสถานการณ์ไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนปกติได้ทันเวลา จึงกำหนดข้อยกเว้นสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หากรอการประกาศแผนก่อนอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อภารกิจของรัฐ หรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ กรณีที่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยไม่ต้องประกาศแผนล่วงหน้าได้แก่ 1. การจัดซื้อจัดจ้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน 2. การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่จำเป็นต้องใช้โดยเร่งด่วน หากล่าช้าอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐ หรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ และ 3. การจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศ ความมั่นคงหรือภัยคุกคามต่อเสถียรภาพของรัฐ แม้ในกรณีดังกล่าว หน่วยงานของรัฐจะสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องประกาศแผนล่วงหน้า แต่ภายหลังจากการจัดซื้อจัดจ้างแล้วหน่วยงานของรัฐต้องประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามหลักความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงในกรณีเร่งด่วนสามารถทำได้ แต่ไม่ใช่การยกเว้นขั้นตอนทั้งหมด หน่วยงานของรัฐยังคงต้องประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างให้ครบถ้วน ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ 074311361 แล้วพบกับสาระน่ารู้จาก Klang Songkhla ชวนรู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ